สวัสดีค่ะ พบกับ Ruby the Journey อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการทำห้องน้ำนะคะ เป็นการ Makeover ห้องน้ำที่บ้านของเรานะคะ ที่รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ ดี ไอ วาย ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเนาะ ก็อยากจะมาเล่าว่าทำไมถึงต้องทำห้องน้ำใหม่ ทำไมต้อง Makeover มันนะคะ แล้วก็ใช้งบเท่าไหร่ ไปซื้ออุปกรณ์ที่ไหน ทำยังไงบ้าง มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบเรารู้สึกเออเราก็พอมันเสร็จสมบูรณ์ออกมาเนาะเราก็ภูมิใจอะเอออยากมาเล่าต่อให้ฟังนะคะเผื่อใครที่ชอบทำ ดี ไอ วาย เหมือนกัน หรือว่าอยากกำลังมองหาเอ่อ inspiration ในการตกแต่งห้องน้ำใหม่ ก็ลองมาดูคลิปนี้กันก่อนก็ได้เนาะถ้าเราสังเกตดีๆการเข้าห้องน้ำใช่ปะมันคือการที่แบบเราใช้เวลากับมันนานๆแล้วมันก็บ่งบอกความเป็นตัวเองอยู่ด้วย พฤติกรรมการใช้ห้องน้ำเนี่ยมันก็อยู่ที่เราที่จะ decorate มันออกมา เรารู้สึกว่าการ ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองมันทำให้เราได้คิดได้กลับมานึกถึงตัวเองว่าเราต้องการอะไรในการเข้าห้องน้ำเราให้ความสำคัญกับอะไรเป็นลำดับหนึ่ง สอง สามแล้วเราก็ทำมันออกมาตามที่เราอยากได้จริงๆคือเราอะชอบไปเที่ยวต่างประเทศแล้วทริปที่ประทับใจที่สุดก็คือทริปที่ไปอเมริกาเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำห้องน้ำให้มันมี feel feel แบบอยู่ต่างประเทศอยู่ในอเมริกาแล้วก็เป็นฝั่งแบบบรุกลินอะไรเงี้ยเออมันจะมีความแบบเท่นิดนึงแอบ clean มีแบบความ art ที่ไม่ยุ่งยากเออประมาณนั้นที่ใช้เราก็ใช้ไม่เกินสามสีทำไมถึงใช้ไม่เกินสามสีเพราะว่ามันเป็นเหมือนหลักการเลือกสีอะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรืออะไรนะถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้ชอบ colorful อะแล้วสีที่เราเลือกมาควรเป็นโทนสีที่มันเข้ากันประมาณว่าสมมติมีสีขาวเป็นสีเบสสีต่อไปก็น่าจะเป็นสีเข้มหรือว่าเป็นสีที่มันเป็นแบบสีที่ฉีกออกมาคือห้องน้ำของเราในครั้งนี้เราจะใช้สีขาวเป็นสีเบสเนาะก็คือเป็นแบบผนังต่อไปก็จะเป็นสีน้ำเงินออกแบบน้ำเงินเนวี่นิดนึงน้ำเงินที่แบบไม่ได้เข้มมากอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำซึ่งเป็นสีดำที่เราชอบคือเป็นดำแบบดำด้านเออแล้วก็จะเอามาใส่ใน element ต่างๆในห้องน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูทีละส่วนนะคะ อุปกรณ์ที่เราซื้อส่วนมากเลยนะคะ จะมาจากไทยวัสดุ วัสดุมันเยอะอะ มันทำให้เราได้ explore แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้มีตัวเลือกเยอะว่า เฮ้ย ถ้าไม่ใช้พื้นลามิเนต เราควรจะใช้กระเบื้องยางแบบไหนสีอะไร หรือว่าถ้าเราจะใช้อย่างนี้อย่างงูคือมันสามารถเลือกได้หมดที่ไทยวัสดุ ก็คือมันราคาจับต้องได้ ไม่เกินงบ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ ถ้าแบบ ใครที่ชอบของตกแต่งบ้านในราคาประหยัด คือสามารถที่จะเลือกจับนู่นจับนี่มา ราคาแบบไม่ถึงร้อยก็มีใช่ปะ เอามาใส่อะ มันก็เข้ากันแล้วมันก็แบบ เออ มันเต็มอะ แล้วว่าสองที่เนี้ยราคาประหยัดแล้วก็ใช้เราใช้ประจำ งบที่เราตั้งนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยประมาณแบบ สี่ห้าพัน แต่ก็เกินมานิดนึงก็คือครั้งนี้เราใช้งบ หกพัน บาทนะคะ ไม่เกิน หกพัน บาทก็สามารถที่จะเปลี่ยนห้องน้ำห้องนี้ให้แบบ ตามใจเราได้ แต่ต้องขอบอกว่าไม่มีการทุบ ไม่มีการแบบเปลี่ยนกระเบื้องอะไรอย่างนี้นะ คือถ้ามันเป็นห้องน้ำโล่งๆเลยใช่ปะ ครั้งแรกคือเราอะต้องมากะดูก่อนว่าเราจะทาอันไหนเป็นสีอะไร คือถ้าสมมุติเราเลือกแล้วว่าสีพื้นคือสีขาว เราจะทาแค่ไหน ทีนี้เราก็ติดเทป คือการติดเทปมันคือการที่บ่งบอกให้เรารู้เองว่าเราควรจะทาถึงตรงไหน แล้วก็มันเป็นการที่ ไม่ทำให้สีมันเลอะกันด้วย เทปเนี่ยแปะแปะแปะตามที่เราแปะไว้เลย ก็คือ นั่นแหละ มันก็จะทาตามนั้น เวลาทามันก็จะง่าย ผนังเราทาด้วยสีขาว สีที่ใช้คือสีภายนอกนะคะ เพราะว่าคือตอนแรกอะเราไปที่ไทยวัสดุแล้วก็ถามพนักงานว่าเนี่ยพี่หนูอยากได้สีที่มันทากระเบื้อง อ้าวพี่เขาก็แบบ อ้าวน้องไม่ได้สิ มันต้องทาแบบเหมือนอีพ็อกซี่อะไรสักอย่างเป็นสีพื้นก่อน ทา ทาพื้นแล้วค่อยทาสี ทีเนี้ยก็เลยบอกพี่เขาว่าเนี่ยเอาคลิปไปให้ดูว่าฉันน่ะทาแล้วนะ ก็คือใช้สีทาภายนอกแล้วมันติด ก็เลยบอกว่าเออ ก็เอาสีทาภายนอกมาก็ได้ พี่เขาบอกว่าถ้าสมมติมันทาติดอ่ะ ก็ ก็ใช้สีทาภายนอกได้นะคะ ก็ถ้าใครที่มีพื้นเป็นกระเบื้อง ผนังเป็นกระเบื้องเนี่ย แล้วอยากทา ทาสีทับอ่ะ ก็ใช้สีทาภายนอกได้ แต่มันก็จะไม่ได้อยู่ทนอยู่นานขนาดนั้นนะ เราก็จะใช้แบบทาที่มันเป็นส่วนด้านบนมากกว่า กระจกเนี่ย ต่อมาเราก็มาทำให้มันเป็นสีดำ แล้วก็พ่นพ่นสีดำตรงขอบๆ แล้วก็ใช้เอสติกเกอร์อะแปะแปะแปะตรงหน้ากระจกเอาไว้ไม่ให้มันโดนกระจก ก็คือสีดำเป็นสีดำด้าน วอลเปเปอร์เนี่ยซื้ออันเนี้ยมาแปะ แต่การแปะเนี่ยก็ต้องวัดแล้วก็แปะไปเลยของเราเนี่ยก็คือวัดปุ๊บแปะเลย วัดปุ๊บแปะเลย แล้วก็ค่อยกรีดเอาตรงที่มันเกินออก ค่อยๆทำอันนี้จะเป็นส่วนที่ยากนิดนึง ถ้าสมมติใครที่แบบรีบเนี้ยมันก็จะ ไม่สวย ตอนที่เก็บขอบอ่ะก็ใช้ ที่ทาสีอ่ะมาทาขอบขอบให้มันสีเท่าๆกัน แล้วก็รอให้มันแห้งแล้วก็ลอกเทปกาวออกนะคะ แล้วก็จะได้สีที่เนียบแล้วก็สวย ไปซื้อพื้นเป็นกระเบื้องยาง ที่สีเทา เพราะว่ามันจะได้รับกับสีในห้องน้ำเนาะ เพราะว่าหินสีวอลเปเปอร์ที่เราซื้อมาก็จะออกเทาๆ มันจะรับสีกันนะมันจะไม่เด่นออกมา ใครไม่กะดีๆ หรือว่าไม่ได้ใช้แบบไม้บรรทัดเหล็ก หรือใช้คัตเตอร์ในการกรีดเนี่ย มันก็จะทำให้แบบ มันไม่เท่ากันอะและอันเนี้ยมันอาศัยการเท่ากันแบบสมมาตรที่สุด เพราะฉะนั้น ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เราคิดว่ามันเป็นส่วนที่ยากและใช้เวลานานที่สุด แล้วมันก็เหนื่อยมาก ในการติดกระเบื้องยางนะคะ ใครที่ดูใน YouTube แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันง่ายจังเลย เออความจริงอะมันก็ไม่ได้ง่ายหรอก ถ้าสมมติไม่ได้เซียนอะแนะนำว่าค่อยๆทำตรงเนี้ยวัดดีๆ สมมติใครอยากได้เป็นแบบขั้นบันไดอะเราอะก็ตัดให้มันเป็นสามส่วนที่มันเท่ากันตัดไว้เลยแล้วค่อยแปะทีเดียวเพราะมันจะมีตรงโถส้วมใช่ปะถ้าสมมติเราแปะเงี้ยทริคในการแปะเราดูจาก YouTube ฝรั่งต่างๆที่เขาทำ ดี ไอ วาย อ่ะก็คือ เราอ่ะค่อยๆลอกกาวออกจนถึงตรงที่เป็นขอบของที่เราจะตัดใช่ปะแล้วเราก็ค่อยๆตัดเว้ยไม่งั้นมันจะแตก ติดม่านอะเราก็ซื้อแบบที่มันสามารถกางได้แล้วก็หมุนแล้วก็ ไม่ต้องใช้การเจาะหรืออะไรเลยเว้ยซื้อที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ประมาณร้อยกว่าบาทแล้วก็เอามา ทาบแล้วก็หมุนหมุนหมุนให้มันแบบแน่นๆแล้วเราก็ค่อยๆใส่ม่านลงไปนะคะม่านเราก็เลือกเป็นสีขาวให้มัน ดูโล่งโปร่งเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า ห้องจริงๆเนี่ยเป็นยังไงก็ไปไปดูกันดีกว่า